สวัสดีครับนายแว่น Channel พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการชาร์จไฟของไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการปรับ แสงเลเซอร์สำหรับผู้ที่จะ ผู้ป่วยที่นำไม้เท้าตัวนี้ไปใช้นะครับ ในการใช้ฝึกเดินนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการชาร์จไฟกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จที่เขาให้มาในกล่องนะฮะ กับตัวนี้นะฮะนี่ให้มานะฮะ จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับชาร์จไฟโทรศัพท์นะฮะ มาดูวิธีการชาร์จนะครับ ตัวเสียบชาร์จไฟของตัวนี้ของไม้เท้าเลเซอร์นะครับ จะอยู่ตรง ตรงนี้นะเห็นไหมฮะปุ่มชาร์จตัวนี้นะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดของตัวไม้เท้านะครับ แล้วก็ จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นสีเขียวตัวนี้นะครับ เมื่อเวลาเราเปิด ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาชาร์จกันเลยนะครับ วิธีเสียบนะฮะเราก็เสียบเหมือนกับชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ แต่พึงลองว่า ตอนเสียบเนี่ยดู ด้านของตัวเสียบตัวเนี้ยหัวชาร์จเนี่ยหัวเสียบนะให้ให้เข้ากับพอดีให้กับช่องนะอย่า ใส่ให้มันผิดทางกันนะครับ อ่าแล้วก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ พอดันเข้าสุดแล้วเราก็ นำปลั๊กตัวเนี้ยที่เราเสียบปลั๊กไฟเนี่ยเราก็เสียบเข้ากับตัว ชาร์จไฟปลั๊กไฟเราเลยนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเสียบไฟแล้วไฟสถานะตัวนี้จะเป็นออกสีแดงนะครับ เมื่อเราชาร์จไฟเต็มแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไอ้ไฟตัวเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ คอยดูว่าไฟเป็นสีเขียวเมื่อไหร่แล้วก็ถอดปลั๊กออกก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เวลาชาร์จไฟนะครับ ก็ควรจะปิดตัวเครื่องของไม้เท้าตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดใช้งานนะครับ อันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการเสียบชาร์จไฟสำหรับตัวไม้เท้าเลเซอร์นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการ ปรับแสงเลเซอร์กันนะครับ อันนี้ขออนุญาตถอดปลั๊กก่อนนะครับ วิธีถอดปลั๊กเราก็ดึงค่อยๆดึงออกมาตรงๆนะฮะ แบบนี้เลยครับจะจะแข็งหน่อยนะครับ มาดูวิธี ปรับแสงเลเซอร์นะครับ แสงเลเซอร์จะออกอ่าด้านอ่าด้านด้านล่างตัวนี้ตรงตรงบริเวณนี้ครับ ด้านตรงที่เราจะปรับแสงเลเซอร์จะออกตัวนี้นะครับ วิธีปรับนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีหมุดเล็กๆสีเงินอยู่ตรงนี้คือตัวปรับแสงเลเซอร์นะครับ อ่า ดูอาจจะชัดกันนะฮะ อืม แบบนี้นะฮะ เห็นกันไหมเอ่ย เมื่อเราจะปรับแสงเลเซอร์นะครับ เราเปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่า เปิดด้านนี้นะฮะ อ่า เปิดกดค้างไว้ประมาณสองวินะครับ แล้วก็ปล่อย อ่า จะเห็นว่าไฟสถานะขึ้นสีเขียวคือเครื่องมีแบตก็พร้อมใช้แล้วนะครับ เรามาดูตัวปรับเลเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้า เรากดเดินดันขึ้นไปข้างหน้าสุดนะแบบนี้นะครับ แสงเลเซอร์เนี่ย ความห่างของระยะก้าวจะจะไกลนะฮะ แบบนี้นะเรากดดูนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ อ่า อ่าเห็นแสงเลเซอร์ไหมครับ สีเขียวๆเส้นเขียวๆนะฮะ อ่าจะไกลออกไปเลยนะครับ ขนาดถึงตรงอ่ากล่องเลยนะครับ แต่ถ้า เราล่นลงมาให้สุดนะฮะ ให้ชิดขอบด้านล่างที่สุดนะครับ แสงเลเซอร์ ก็จะอยู่ประมาณ อ่าตรง อ่าด้ามไม้เท้าเลเซอร์ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเราก็ปรับอ่าให้เหมาะกับ อ่าผู้ใช้งานนะครับ เวลาเรายืนนะฮะ เห็นไหมเอ่ย อ่าเราเราก็จับแบบนี้นะเราเราก็จับแบบอ่าใช้นิ้วสองนิ้วคีบนะฮะคีบด้ามด้ามไม้เท้านะแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้มือกำนะฮะ มือเราอุ้งมือมือนิ้วชี้นิ้วกวานิ้วโป้งเราเนี่ย ก็จะกดลงที่ไอตัว อ่าปุ่มที่สำหรับปล่อยแสงเลเซอร์นี่พอดีนะครับ วิธีก็ วัดระยะนะครับ เราให้ผู้ป่วยยืนถือไม้เท้ากดลงไปนะฮะดูที่ อ่าเส้น เหมาะสำหรับว่าเออก้าวผู้ป่วยนี่ก้าวเท้าเนี่ยพอระยะหรือไม่นะครับ ถ้าก้าวถึงเราก็พอดีเราก็ล็อก โดยการใช้ อ่าไขควงหกแฉกตัวเล็กๆนะฮะไข ตัวนี้ฮะไขไขเอาก็ได้นะครับ หรือว่าใช้มือ ทำอ่ามีนิ้วมีเล็บก็ได้ใช้ใช้หมุนหมุนเอาก็ได้ให้แน่นหน่อยนะครับ เวลาเดินมันจะจะได้ไม่เลื่อนนะฮะแต่ว่า ถ้า ระยะห่างต้องการห่างกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมเอ่ย เราก็ปรับเอ่อดันไปขึ้นไปข้างหน้าสักนิดนึง อ่าเห็นไหมครับว่าเส้นจะอยู่ที่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะอ่าลองที่ขาขาเดินนะ อ่าเห็นไหมอ่า นี่นะครับ อยู่ตรงปลายขาพอดีนะครับ คือเส้นจะห่างจากตัวผู้ป่วยพอสมควรนะครับ เราก็ปรับระยะให้พอสมควรนะฮะ อ่า อันนี้ก็เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับการฝึกก้าวเดินนะครับ นะครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับการปรับแสงเลเซอร์แล้วก็การชาร์จแบตของตัวไม้เท้าแสงเลเซอร์ตัวนี้นะครับก็ ลองไป ใช้งานหรือว่าอ่านคู่มือกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับส่วนรายละเอียดการ ซื้อหรือว่าการขอพระราชทานไม้เท้าเลเซอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อที่โรงพยาบาลจุฬาตึกสธให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาไว้ยังไงก็โทรติดต่อกันดูอีกทีไว้ถามรายละเอียดว่าการขอไม้เท้าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนายแว่นด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ